นทักดีศรีนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลห้วยเรือเจ้าภาพพร้อมทีมงานนะครับมือดีขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณ
เอา
เอาเปิดงานไม่อย่างไร
เหงานอนละละ
เอามาเปิดงานตีแม่
โอ้เปิดยังรู้ยังนำก็รอกระเดียทับเว้ย
เอาพ่อแมนเด้ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นว่าสร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมือง
ฮะ อันนั้นกับผู้รักผู้ใหญ่ข่อยว่าจะมาเปิดงานเลยนี่ครับ
เอาเจ้ามาหยังสนะ
มาฟังล่ำเนี่ยนะข่อย
เอามาฟังล่ำคือมาฟังอยู่ตารางครับ
เอาผู้จ้างเห็นยังกับรายเกลียดนี่ล่ะ
โอ้ผู้จ้างเห็นหยังกับว่าน่าเกลียด
แมน
โอ้แสดงว่าเจ้านี่เป็นเจ้าภาพเจ้าสันมือนี่
เป็นเจ้าลูก
เป็นประธานอสมตำบลห้วยเรือบ่ครับ
โอ้ยบ่เป็นดอกอสม
เป็นหยัง
เขาสิว่าคนอื่นเวียก
เอาจะได้จังว่าอสมเกิดเวียกวังหนึ่งนั่นผ่านพ้นไปได้แล้วโควิดก็ย้อนอสมเข้มแข็งของห้วยเรือเด้ครับ
เศร้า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 
ไม่หยัง
ค่อยได้ปลาผัวกันย้อนก็ไปรอสมอละปีไก่
เป็นหยังคือเสด็จป่าใหญ่
เงินเดือน600บ่ได้หอดค่าซ่องโตจีน
จัดตัวกินดูที
เดือนหนึ่งไปงานสามเที่ยว
พวกนั้นที่อสมมาให้เราเห็นบ่นี่
อันว่ามองมือแจ้งนึงอะ เอาใช้เบียดไปหยอด ไม่ เอาถือไปพิษไหม
เป็นหยัง
เอาเข้าครัวไปหยอดน้ำไปใช้บ้านใช้เบียดใช้น้ำไปครัว ยุ่งจังแตกไงอันนี้ก็ยากตายทั้งน้ำเงิน
เอาเพิ่นเอามาให้ก็ดีแล้วได้ล่ะครับ
เอามาให้พอถือง่ามข่อยกระราคือเขาเด้อ
โอ้โหดเนาะเจ้าเนาะหาใหญ่หอดเพิ่นเอาเงินมาให้กันหาใหญ่เว้ย
ขอบคุณหลายๆหยอกคือซื้อหลายเด้ออย่าเฉียดเด้อเฉียดกูตบเด้อ
เนี่ย เจ้าเนี่ยสั่งเป็ดเนาะ
ขอบคุณนะแม่เด้อ
น่า
อันนี้ขึ้นไปยัง40 ล้าน
โอ้ย
อันซุ่มมานั่งซุ่มมองมาให้กันจีที่มักมวนค่าไก่
ไม่อยาก ไม่อยากเงินตกก็ซื้อกับหัวติเดี๋ยวนี้ ฮะ
ให้เจ้าให้การตอบรับ
ฮะ ดาก
ใส่
ไผ่
เอาชูเบ้าดากที่สูง ไม่อยากพ่อใหญ่นี่ว่าหาตีดาคอยมันมักคอยจะเป็น
มักสติกูขี้เดียด
การลูกเด้อพ่อเด้อลูก
ก็หูจักว่าลูกดอกดากนั่นแม่ใส่แน่สบู่สมุนไพรหญิงอ่อนนั่นน่ะ
มึงไปอยากจะมาจากใส่แล้ว
เอากูว่ามึงนี่ละ
ปีมันบ่เป็นแนวสบู่ท่าหนาเนาะมันบ่เป็นแนวสบู่ท่าดากเลย
ดากกระดากดีนี่ก็ใครไปดากไล่กูว่ามันลุกในหนองซี่นี่สนะเว้ย
ท่านว่าดากไล่หนา ก็จะเบิ่งตัวรอเขาที่เบิ่งหน้าดิเบิ่งเนาะ
ขึ้นมาขึ้นมา
เอาขอเสียงหน่อย
ขอเสียงผู้ใด
อู้สุเมืองนอกเขามาเด้อ
เป็นอย่าง
มามั่งถิ่มง่ายได้สังกะสีเนี่ย
บ้านกันไหนมือนี่ท่านนายกคนจัดไงคืออย่างนี่
จัดไงแล้วน้องพูดแหละท่านสอสอกับมา
ผู้สสกับมาวันดีครับท่านสสครับ
สังกะสีไหม
โอ้ยน้อง
มึงเงือดงอบ่แตกหลายรถหมอลำจิตตม เอาสมอขา จ้างรถแมคโครมาดึงขึ้นในแน่เมื่อไรได้เส้นได้ไปสัญญาพันว่า จ้างหมอลำไม่ได้จ้างรถแมคโครด้วย เย็บมันไม่ได้ตั้งเคียงเสียงล่ำก็ว่า
ว่าไปอย่างดอกเพิ่นหยอกซื้อดอก
โอ้ยคนลูบเอาใจแล้วคอยว่าคือขั้วของฉันมัน
ว่า
คนลูบใจเลย
วางไหนปะเนี่ย
ลูบไปไหวแล้ว
ซอยแหน่วะที
ปีหน้าจะได้เอารถแมคโครมาพร้อมแล้วแต่เขา
ว่ามันติแข็งแรงดอกมองนี่มันนำถ่วมเพื่อนเว้ยอย่าหันดากดูเลยเธอเว้ย
เอากระย่างกันสิให้เช็ดจังซี่ตีน้อง
แล้วก็ถอยหลังสักหนึ่ง
ถอยหลังมันก็ว่า
ผีหน้าตัวไหนพระใส่ขึ้นผีหอยผีหอมทั้งไหนโดนใจให้เจ้าเห็ด
พ่อโจซื้อให้จ้า
เอาลูกพ่อโอตินี่
ลูกพ่อโจจ้า
เอาอุ้งอิงที่สนะ
โอ้พ่อแม่ใหญ่อุ้งอิงจ้านี่ผู้นี้จ้า
ซื้อว่าจังไดจ้ะ
อูอ่างกะ
อุกอังเย่ของอุ้งอิง
จ้า
โอ้เมื่อนี้มาอย่างครับนี่
อ้าวก็มาฟังหมอลำยังมาพ่อใหญ่นี่อันนี้ผู้ใดนี่พ่อยุดดิ
แมน
บาเสียแม่เจ้าน้อยกระตูกแดกนะ
แตกดู
แตกดู
โอ้ยถูกแดก
ปลาแตกโตขึ้นแม่บู๊
เป็นไงครับรอบ่
คือยังกะทิท่าเขากำเลย อัดซ่อนไหนว่าเป็นนายกอบต เห็น
อดีต
รถหมอลำเขามาจอดในเดินเรียนพาด
ไม่ยัง
รถหมอลำมาหลายแถ บึ้งกระเทยแตกบึ้งบึ้งลงจากรถบัส
มันกับแม่นความเขาเจ้าว่าอีหลี
โอ้ยตู้ข่อยมันบ่มีกระเทยดอกกันมาเฮ้า
เป็นอย่างจังวางสั่น
มีแตะปูกับยามัน
ไปใช้แรงกันที โอ้เอื้อยอุ้งอิง
จ้า
โอ้ฝากในเด้อฝากศิลปินน้องใหม่นะมาอยู่น้ำในวงเพราะว่าออดิชั่นมาหลายปีนี้
เอาออดิชั่นมาอีก
ออดิชั่นมาอีกนี่มาไหมล่าสุดบักลาจากกาฬสินธุ์มาล่ะมาเย่อุ้งอิงเบิ่งล่ะมาเย่อุ้งอังเบิ่งล่ะเด้อ
เอาบักลานมาเบิง โอ้คนละมาเกอร์กับดนตรียังผิด
โอ้ยม่วนนะครับ
มันเอา ดนตรีรับเพื่อนมันต้องเชิญจังสิแล้วมันเอาดีไปว่า
สาวหน่อยเอกลักษณ์แล้วเพื่อนเตยเสด็จเนาะ
ละอันว่าตัวข้านี่มีน้ำซื้อว่าขุนแผน เดี๋ยวนี้แสนเสียใจเขาว่าเมียน้องมีสู่ วันทองเอ้ย กูสิหมูเพ่มากสิว่ามึงจะต้องหมุน สังมาสุนแทงมือนี้วันทองเจ้าต้องเท้าตาย โอ้ยพี่น้อง สมนามไปตามท้องเรื่อง
รับขึ้นขึ้นลงสิเนาะ
ข้าน้อยเองคือขุนแผน ทุกเมื่อเชื่อวันเดียวนี้ อยู่บ่เป็นสุขได้ข่าวว่าอีวันทองมันเป็นมีสุข อ๋อ ที่ไหนได้
เล่นเขาเรียกเขาดิ
มึงมาโกเกยกันอยู่นี่อีวันทองก็บอกขุนสั่ง มันเจ็บอกบาดไฟไหมมันเจ็บใจบาดไฟ
เดี๋ยวให้โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย มาเห็นคือบักเปียกแต่บัดเดี๋ยว
โอ้ยไปถือใครมาตู้กู
ห่วยเท่านี้มันคือซาดิสแต่บัดนี้นี่ไหม
สาธุเด้อมันแม่นมันหมันตัวดีๆ
แม่แล้ว
ศูนย์
ศูนย์มันมาเป็นศูนย์
ศูนย์ยัง
ใครหีกู ก็ปลอมนี่แม่มันจีเมาเลขอยู่ด่ากูนี่
โอ้ อีวันทอง
เอา
อีสองใจ
กูเจียวอย่างยีบาท
พอคุณสร้างกันเช่นกัน มึงก็รู้ว่าอีวันทองเป็นเมีย
ฟังเขาเป็นเมียละของกูฟังกูด้วยฟังกูด้วย ฟังกูก่อนไอ้สัตว์ กูเจ้าภาพ
เจ้าภาพบ่
เจ้าภาพ
ผมเป็นวันทองสิ
เมียนายกสมานคาคามุจืออะไร
โอ้
เก้าอี้ตีหนาวเด้
โอ้ย โอ้ยขอโทษหลายๆ
เจ้าก็บ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังออกมาก็มาถีบรถเบิ่งแล้วการแต่งเนี่ยแต่งตัวได้นี่เนาะ
ดึงส่งสนให้กูยืนเพื่อเราลูก
โอ้ขอโทษหลายๆครับแม่
โอ้เว้ย
ว่าเป็นยังดอกแม่เรื่องตีนแล้วลูก
แม่นอีหลีทีเดียวนี่แม่นอุ้ยนะเมียนายกเยอะเลยมันคือปีงไก่เก่าแถว
ก็แม่นแต่เนาะ
ปีงไก่เขาเจ้าอุ่นขายสี่มือห้ามือซุ้มขายบ่ออกแม่
บางลาเป็นพระเอกจีลูก
เป็นพระเอกครับ
น่าจะได้จะมาขึ้นชุ่มรถเหมือนหมดแล้ว อันนี้แม่ให้ติป20 บาท
โอ้ยขอบคุณครับแม่
ว้าให้ไปซื้อแป๊บซักได้สูตรมึงน่ะนะ ยืนใกล้กับอะไร ซื้อในน้ำยาประพนุ่มใจว่ามันเอาตั้งแต่ให้ตั้งแต่เมียน้อยหัน เอามาไล่
แม่
มาไล่ออนไลน์
ออนไลน์สิ แต่ว่าไล่มันคือคุณแม่
นี่ละ ไล่นี่ละข้าเจ้าไว้อะไรกันน้ำวัดนั่นน่ะ
ไม่ได้มาแต่ใส่
เอาออกจาก สอบละไพ่กี่ศพ
วางอาวุธลงซะก่อนแน่
เดี๋ยว
นี่เนาะ
อย่างครับ
พีตัวไหนบอกมึงอีกบาทเอา
ไม่เอา
มึงใส่มาอย่างจริงเดียวต้องเท่าเนาะ
อัน
จริงมึงไปใส่
ผมไปเข้าห้องน้ำน้ำบ่ไหลพอมีน้ำเห็ดก็เลยถอดขังนึงเสร็จแล้วก็ปุ่มไปหันละครับ
โอ้ย บางหลายยังได้สีจักเถี่ยเด้อออกมาถามหน้าถามหลังกันไหมล่ะ
ครับ อันนี้บ่เป็นมันท่องมันดอกครับ
อันนี้เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
ครับ
เอาผมที่ขายมันท่องต่อเดสนะสากผมต้องขายมันท่องนี่เอาจะดีรู้เลย
ขาอยู่สากแรกก็ต้องมาก้าวตัวสักก่อนตอนเนาะสากต่อไปวันห้องผมก็จังสีออกมา
เอาครับ เออ
โอ้เล่งเอาเลียงเอาเล่าข้างนอกเหอะ
อันนี้เปิ้นมัน
อันนี้ผมผ่านก่อน
สากต่อไป
ครับผม
ครับผมเบื้องหน้าเบื้องหลังได้ไหมน้อง
ครับ
มันก็นึกคือหมอลำออดแตกให้
ขอ